เอกสารเจ้าก็บ่
แม่น.
ใครอยู่ ลาวยังฮักษาไว้เนาะ
ปึ้มที่ว่าซุมข่อยซื้อให้ แต่ว่าแม่นบ่
เออ จกออกมาเบิ่งดู บัตรประชาชน แต่ว่าข่อยบ่ถ่ายดอก ข่อยสิอ่านเบิ่งซื่อ ดี ดีเด้อ ดีแล้ว ดีแล้ว เจ้ายังถือเอกสารเจ้าไว้ ซั่นน่ะพอแฮง คือของลาวเบิดได้พี่น้องเอ้ย มีครบเบิดได้นี่
อันนี้ใบคลอด ใบฝากครรภ์บ่
แม่น.
แต่อยู่ไทยพุ้นอันนี้เนาะ
แม่น.
อยู่ลาว อันนี้ได้อยู่ อันนี้ถ่ายได้อยู่อันนี้ เออ อยู่ลาว
ลูกนั่นสองคนนี่นะนี่ สองคนนี่อยู่ลาว สองคนนั่นอยู่ไทย
อันนั้นเกิดแต่ไทยบ่นะ
แม่น.
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ไทยสองคน ทางลาวสองคน
ชื่อในนามสกุลนี่ นางสาวรจนานี่ ชาชำนาญ
ชาชำนาญ
นี่ เนมนี่ มิสนี่ รจนานี่ ภาษาอังกฤษนี่ last name นี่ ชาชำนาญนี่พี่น้อง วันเดือนปีเกิดเพิ่น เฮาเว้าได้บ่
บ่เว้าแล้ว
บ่เว้าเนาะ
คำเว้าไปมันก็ส่ำเฮาบอกแจ้งคือกัน
เพิ่นอยู่นี่
แล้วจังมีแต่ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะ
ที่อยู่เพิ่นนี่มีเบิดนี่ เอาอันนี้เนาะ อำเภอนี่เนาะ
ปันสุข คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมโถมทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง เดินหน้า
กราบสบายดีและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ไม่ว่าต่างประเทศ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ยเนาะ กะอยู่ห้องคือเก่ามื้อนี้ มามื้อนี้กะเสียงกะสิแปลกๆ นิดนึงเนาะ เพราะว่ากินส้มตำพี่น้องเอ้ยเนาะ กับเข้ากับเป็นหวัดนำแน่นะครับ กะเป็นหวัดตันดัง หรือว่าตันจมูกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เว้ากะอาจสิบ่ม่วนแน่ กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยเนาะ และมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำกะออกมานั่งเว้านั่งคุยเนาะพี่น้อง แล้วกะออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าให้กำลังใจเนาะ ทางเอื้อยหรือว่าสาวรจนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นสัญชาติไทย ที่ว่าหนีเมืออยู่กับผัวตั้งแต่สมัยใดกะคือสิโดนเติบเนาะ แต่ว่าบังเอิญนี่เมือกับผัวนี่ แต่ผัวนี่เป็นคนทางลาวสูงเนาะ หรือว่าลาวเทิงกันแหละพี่น้อง ไปอยู่ในชนบทที่กันดารหรือว่าแห้งแล้งเกินเนาะพี่น้องเอ้ย ซึ่งต่อมากะมียูทูบได้เข้าไปถ่าย ไปสัมภาษณ์ ไปอัปเดตการเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ และซึ่งตู้คำกะได้ไป เอื้อยเนาะ หรือว่าสาวรจนานี่ หลายคนก็คือสิจำได้ ตู้คำก็ได้ไปถ่ายเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ไปทดสอบถามเรื่องราวเพิ่นอยู่เนาะ และมื้อนี้พี่น้องก็ได้เห็นคลิปทางทีมงานเนาะ ตู้สิทธิ์ เพิ่นก็ได้ไปช่วยเหลือหรือว่าไปหาเนาะ หรือว่าไปนั่งฟัง หรือว่าจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะ ซึ่งรายละเอียดตอนนั้นตู้คำอาจสิฮู้ แต่ว่ามาถึงจุดนี้นี่ตู้คำยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตู้คำไปก็ตั้งแต่ตู้คำอยู่บ้านนะครับนะ แต่ว่ามันกรณีที่ว่าตู้สิทธิ์เอาลงนี่ด่วนๆ เนาะ ต้องรีบช่วยเหลือสาวไทย นางรจนาโดนผัวตี โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ นางโดนผัวลาวตีบาดนี้พี่น้อง กำลังส่งสถานทูตลาวเนาะ เอ้ย สถานทูตไทย ซึ่งตอนนั้นน่ะ ตอนตู้คำเข้าไปนะ ก็ติดต่อญาติได้เนาะ ติดต่อญาติได้พี่น้อง เป็นคนแถวบุรีรัมย์บ่ หรือว่าอีหยังแหละ ตู้คำก็ลืมแล้ว ลาวบอกตอนนั้นเนาะ ซึ่งติดต่อญาติได้ ตอนบ่าวเวียงไชเข้าไปถ่ายนะพี่น้อง ติดต่อญาติได้ แต่ว่าทางพี่น้องเนาะ ก็ห่างหายไปหลายปี ทางพี่น้องเพิ่นน่ะที่อยู่ฝั่งไทยก็ว่าน้อยอกน้อยใจ เป็นหยังคือให้แต่ทางอ้าย ทางพี่น้องทางไทยนี่วิ่งเต้นโหยหาค้นหาเพิ่น ซึ่งที่จริงแล้วเนาะ เอื้อยรจนาหรือว่าสาวรจนานี่ คิดฮอด ฮักแพงและอยากค้นหาอยากตามหาทางพี่น้องหรือว่าอ้ายเพิ่นเนาะ แต่ว่าความลำบาก ความอยู่กันดารหรือว่าอยู่ชนบทแฮง ความทุกข์ความยาก ข้าวสิกินก็ยังบ่มีนี่พี่น้องเนาะ ก็เลยบ่จักหนทางที่จะวิ่งเต้นติดต่อหาญาติพี่น้อง ซึ่งพอติดต่อได้ อ้ายกับญาติพี่น้องกลับตอบลาวมาว่าเป็นหยังคือบ่ค้นหาลาว ซึ่งเกิดความน้อยใจ คือมีแต่ทางฝ่ายทางพี่น้องฝั่งไทยนี่ค้นหาหรืออยากพ้ออยากเห็นตามหาเจ้า ซึ่งอ้ายหรือว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยนี่บ่คิดเลยบ่ว่าลาวอยู่ในชนบทที่กันดารแฮง และทุกข์ยากลำบาก ปากหมอง ข้าวน้ำจำปาก็บ่มีกินเนาะพี่น้อง นี่แหละตู้คำเลยสงสารลาวพี่น้อง เห็นใจลาวเนาะ ก็เลยออกมาฟัง มาเบิ่งคลิปนำกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตู้คำก็เคยได้ไปอัปเดตเพิ่นได้พี่น้อง ไป ถ้าว่าพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน ทางทีมงานเลยพี่น้อง
ດຽວວຽງລົງໄປບອກເພິ່ນກ່ອນເດີ.
ຈັດຕຽມກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ ໄປວ່າລູກເພິ່ນນັ້ນນະ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ ດຽວນັ່ງລົມກັບ
1 ຊົ່ວໂມງນີ້ຜ່ານມາ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຕົກໃຈຢູ່ ໄດ້ຍິນບ່າວວຽງເວົ້າກະຕົກໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທແດ່ ກໍເລີຍແຮ່ງຢາກຊ່ອຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທນີ້ກະບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງເນາະ ສ່ຳພີ່ສ່ຳນ້ອງກັນ ພາສາເຂົ້າໃຈ ແລ້ວກະແຮ່ງຕົກທີ່ນັ່ງລຳບາກເນາະ ແຮ່ງຢາກຊ່ອຍເນາະ ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທນີ້ ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ສ່ວນຫຼາຍເນາະ FC ຕຸສິດກໍເປັນຄົນໄທເບິດ ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອມານີ້ກະ ຕຸສິດເຊື່ອວ່າຊິປະສານງານຕໍ່ຊ່ອຍເນາະ ຊິຫ້າມເນາະ ສັດຕະຫີບ.
ພີ່ນ້ອງ ມາເບິ່ງຕອນລົງເລີຍເນາະ.
ຢູ່ຈັກຄົນມື້ນີ້? ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ຫົວພຽງຫົວເລີຍອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ນອນເທິງຕຽງບໍ່?
ບໍ່ເລີຍ ນອນຢູ່ລຸ່ມນີ້ແຫຼະ.
ຢ້ານເພິ່ນຍ່ຽວໃສ່ບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນບໍ່? ເໜັບເປັນຢູ່ບໍ່ໄມ້ນີ້?
ເໜັບເປັນຢູ່.
ເໜັບໃສ່ເຈົ້າເດີ.
ຊຶ່ງລາວກໍໄປຢູ່ຫຼາຍປີແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳນຽງລາວກໍຈົນປ່ຽນໄປພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລກຕູ້ຄຳໄປຫານີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຄິດໄດ້ວ່າລາວເປັນຄົນຝັ່ງໄທ.
ນີ້ຊື່ນ້ອງນຳໂຊກ ອັນນີ້ຊື່ເຖົ້າທາ.
ນ້ອງນຳໂຊກ.
ເຈົ້ານະເປັນຄົນໄທບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນຄົນໄທ. ເວົ້າ ອັນບັດແມ່ນຫຍັງນີ້ ມີຄົບເບິດບໍ່?
ມີຄົບໝົດ ມີບັດປະຊາຊົນນັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າມາຢູ່ລາວຈັກປີແລ້ວອັນນີ້?
ຫຼາຍໆປີລະ.
ຫຼາຍປີອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເນາະ ຈົນປ່ຽນສຳນຽງ.
ລົງໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນອັນນັ້ນ. ເອີຍ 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 ເຮີ້ຍ ບໍ່ຫຼິ້ນ ບໍ່ຫຼິ້ນ ອັນນັ້ນບໍ່ຫຼິ້ນ. ມາຢູ່ລາວນີ້ແຕ່ເຫິງແລ້ວ?
ເຫິງແລ້ວ.
ກາຍບໍ່ 10 ປີ?
ປະມານຊ່ຳນັ້ນແຫຼະອ້າຍ.
ມາ ເຈົ້າມາແນວໃດອັນນີ້?
ຂ້າມມາທາງເຮືອນີ້ແຫຼະ.
ຂ້າມມາທາງເຮືອ?
ແມ່ນ.
ມາກັບຜົວບໍ່?
ແມ່ນ.
ແລະໄດ້ກັນຢູ່ໄທພຸ້ນບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ໄທນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດແນວໃດຄືໄດ້ມາຢູ່ນີ້ ອັນນີ້ຄືໄດ້ມາຢູ່ພີ້ບາດນີ້?
ອ້າຍບ່າວບອດກັບບ່າວໂອລິນີ້ແຫຼະ ຫາບ່ອນຢູ່ໃຫ້.
ປົບຜົວບໍ່? ປົບມາພີ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຄືປົບ ຄືວ່າປົບມາທາງພີ້ ເພິ່ນເຮັດແນວໃດຫັ້ນນະ?
ໄລ່ຕີນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນຕີ?
ແມ່ນ ຕີຈົນຫົວຈົນໂນໝົດມື້ນັ້ນ.
ເອົາແລ້ວບາດນີ້
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍມາຫາໃຊ້ພວກອ້າຍນີ້ແຫຼະ.
ມາຢາກໃຫ້ຊ່ອຍບໍ່?
ແມ່ນ ຢາກໃຫ້ຊ່ອຍເຫຼືອ ຢາກເມືອ.
ຢາກເມືອບ້ານບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄິດຮອດພໍ່ ຄິດຮອດແມ່ ຄິດຮອດພີ່ນ້ອງຢູ່ບ້ານແລ້ວບາດນີ້.
ແມ່ນ.
ຕິດຕໍ່ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຕິດຕໍ່ໄດ້ຢູ່.
ເຈົ້າຢູ່ໃສ? ເຈົ້າຢູ່ໄທນະ ຢູ່ຈັງຫວັດໃດ?
ຈັງຫວັດຊົນບູລີ ອຳເພີສັດຕະຫີບ.
ໂອ້ ຊົນບູລີ
ຈັງຫວັດຊົນບູລີ ອຳເພີສັດຕະຫີບ. ທຸກໃຈແຮງແຫຼະ ຢູ່ກັບຜົວນີ້ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ລູກນີ້ກໍຊິເອົາເມືອນຳເບິດ?
ເອົາເມືອໝົດເລີຍ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ ແຕ່ເຊົ້າມານີ້ບໍ່?
ກິນແລ້ວ ບ່າວໂອລິເອົາມາໃຫ້.
ຢາກໃຫ້ພາ ຢາກໃຫ້ສົ່ງໂຕກັບເມືອແຫຼະ. ຍາດຕິພີ່ນ້ອງທາງຜົວເດ້ ເພິ່ນວ່າແນວໃດ? ເພິ່ນຖືກຕີຖືກຫຍັງ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫ້າມບໍ່?
ບໍ່ແຫຼະ ມີແຕ່ອີປ້ານັ້ນແຫຼະວ່າໃຫ້ໜີກ່ອນ ເຮົາກໍເລີຍໜີ ເຮົາຢ້ານຕາຍທັງມວນແຫຼະ.
ຕີ
ເລີຍໜີ.
ເພິ່ນກິນຢາບໍ່? ເພິ່ນສູບຢາບໍ່?
ແມ່ນ.
ກິນຢາບ້າ. ໂອ້
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ນັ່ງລົງລະ.
ໜັກແຫຼະຄັນກິນຢາບ້າ.
ເອົານ້ອງໄປຢູ່ນຳໄປລະ.
ເອົານ້ອງ
ເພາະວ່າຕອນຕູ້ຄຳຂຶ້ນໄປລາວນີ້ບໍ່ໄດ້ມີນິໄສຢ່າງນີ້ເດີ ຜົວລາວພີ່ນ້ອງ.
ເອົານ້ອງໄປຢູ່ພຸ້ນໄປ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍດີຊໍລູກກັນ ເຫັນໄມ້ລາວຢາກໄດ້ໄມ້ບາດ.
ອຸ້ມນ້ອງໄປຫຼິ້ນ.
ໂອ້ ໂອ້ ເຈັບຊ້ຳບາດ.
ໄປຫຼິ້ນນຳ.
ຢູ່ຫານ້ອງດູຫັ້ນ. ຢູ່ເອົາກ່ອນເດີ ຢູ່ຫານ້ອງຫຼິ້ນນຳກ່ອນ. ຢູ່ຈັງຫວັດຊົນບູລີ ອຳເພີສັດຕະຫີບ.
ແມ່ນ ຕຳບົນນາຈອມທຽນ.
ນາຈອມທຽນ.
ໝູ່ບ້ານເຂົາຊີຈັນນະ.
ຮູ້ຍັງຈື່ເບິດ?
ຈື່ໝົດ.
ພາສາໄທນີ້ກໍຍັງເວົ້າໄດ້ບໍ່? ຍັງพูดได้ไหม?
พูดได้เป็นบางคำ.
ລືມແລ້ວບໍ່? ມາຢູ່ເຫິງກໍລືມບໍ່?
ແມ່ນ ເພາະວ່າເປັນວິຊາລາວເທິງໝົດແຫຼະ.
ເອົາ ไม่ได้ ตั้งแต่มาอยู่ลาวไม่ได้พูดภาษาไทยเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
ลองพูด ลองพูดดู
พูดก็เป็นบางคำนี่แหละค่ะ
ເອົ້າ ສະບາຍດີບໍ່ວຽງ? ສະບາຍດີ. ກຳລັງຖາມລາວວ່າ ຄັນລາວເປັນຄົນໄທແທ້ ລາວພູດໄທໄດ້ຢູ່ບໍ່ນະ? ເອົາເຂົ້າໃນກໍໄດ້ເຈົ້າ.
ສະບາຍດີ FC.
ໂອ້ ເນາະ ບັດມີຫຍັງ ຍັງຢູ່ນຳເຈົ້າບໍ່ດຽວນີ້? ຍັງມີຄົບເບິດແລ້ວຫວາ?
ມີຄົບເບິດ.
ແຕ່พูดไทยนี่พูดได้บางคำบัดນີ້.
พูดได้เป็นบางคำ.
ມາຢູ່ເຫິງເຕີບແລ້ວຊະເນາະ ອັນນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ຕູ້ສິດເວົ້າພໍແຮງ.
ຈັກປີແລ້ວ ລົດຈະນາ ລອງເວົ້າຄວາມຈິງລອງເບິ່ງດູ.
10 ກວ່າປີນີ້ແຫຼະ.
ຂ້ອຍວ່າບໍ່ແມ່ນມັນ
10 ກວ່າປີນີ້ຈັກປີ ຜົວມັນນະ ຮອດບໍ່ 12?
ແມ່ນ ປະມານນັ້ນ.
ປະມານ 12 13 ປີ.
ອາຍຸ ດຽວ
ກວ່າແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເພາະວ່າຄັ້ງແລກບໍ່ວຽງ ອາຍຸເຈົ້າຈັກປີ?
ຕອນນີ້ກໍປະມານ 29 ປີ.
ຍັງຈື່ອາຍຸຕົວເອງຢູ່ເນາະ 29 ປີ ສະແດງວ່າມາ ຂ້າມມາລາວນີ້ຕັ້ງແຕ່ 14 15 ພຸ້ນບໍ່ຈັກ.
ລາວມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບບັດປະຊາຊົນນະ ຜູ້ຈັກປີຈັກປີ.
ມີຢູ່ດອກເນາະ.
ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາຖ່າຍບໍ່ໄດ້ ມັນລະເມີດສິດທິບຸກຄົນໃນຢູທູບເພິ່ນລົບອອກ.
ແມ່ນໆ. ຊື່ພໍ່ເດ້ ຊື່ພໍ່ຍັງຈື່ບໍ່?
ຈື່.
ຊື່ພໍ່ນັ້ນແຫຼະ ຊື່ພໍ່ເຈົ້າ.
ຊື່ນາຍນະລົງໄຊ ຊາຊຳນານ.
ນາຍນະລົງໄຊ ໄຊສຳລານ.
ຊາຊຳນານ.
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 ມາຊື່ແມ່ເດ້ຊະ?
ນາງນ້ຳທິບ ພົນວົງ.
ລາວກໍຍັງຈື່ເບິດຢູ່ເນາະ.
ຈື່ເບິດ. ກິນເຂົ້າບໍ່ເດັກໆ?
ອັນນ່າ ພາກັນກິນປີ້ງໄກ່ຢູ່ແຈພຸ້ນ.
ກິນເຂົ້າບໍ່ຕ້ອງອອກໄປຂ້າງນອກເດີ ຢ້ານລົດຢ້ານຫຍັງເດີ ມີແຕ່ຢູ່ແຕ່ໃນຫ້ອງ.
ບໍ່ຕ້ອງອອກໄປຢູ່ເດີ ອອກກໍອອກຫຼິ້ນນຳນີ້ນຳນອກນີ້ ຫາກບໍ່ເປັນຕາຢາກໃຫ້ອອກເນາະ ຢ້ານເນາະ.
ມັນຊິວຸ່ນວາຍກັບ ເພາະວ່າລູກໆເພິ່ນຂີ້ດື້ຫັ້ນນະ ມັນຊິວຸ່ນວາຍກັບຄົນອື່ນ ກໍມີແຕ່ເຮົາຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ຫ້ອງດຽວ. ຕອນແລງແຫຼະຊິຊື້ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້ໃໝ່. ເມື່ອຄືນນີ້ນອນແນວໃດເມື່ອຄືນນີ້?
ນອນຢູ່ລຸ່ມນີ້ແຫຼະ.
ນອນຢູ່ລຸ່ມ ບໍ່ກ້າຂຶ້ນນອນຢູ່ຕຽງນີ້.
ແມ່ນ.
ຢ້ານລູກຍ່ຽວ.
ແມ່ນ.
ຈັກໜ້ອຍລູກຊິໄປຍ່ຽວໃສ່ທີ່ນອນເພິ່ນເນາະ ມັນຊິຍາກອີກ. ຜູ້ໃຫຍ່ນະບໍ່ໄດ້ຍ່ຽວບໍ່ ຈະພວກຜູ້ໃຫຍ່?
ບໍ່.
ຖ້າບໍ່ຍ່ຽວໄດ້ຂຶ້ນເທິງໂລດຜູ້ໃຫຍ່ນະ.
ຖ້າບໍ່ຍ່ຽວໄດ້ຂຶ້ນມາໃສ່ນອນຢູ່ເທິງນີ້ກໍໄດ້ ແຕ່ບໍ່ແລງຊິຊື້ຜ້າຫົ່ມ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕຸ້ມ.
ຄັນແມ່ນວ່າມື້ແລງຊື້ອັນນັ້ນມາແຫຼະ ເຮົາຢູ່ຕຽງນີ້ເຂົ້າແຈພຸ້ນ.
ຢູ່ຊິດມາພີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ໃຫ້ມັນມີພື້ນທີ່ຕົວນີ້ ໃຫ້ມັນມີກວ້າງຕົວນີ້.
ແລ້ວເຮົາເອົາເສື່ອ ຊື້ເສື່ອມາແລ້ວກໍຜ້າຫົ່ມ ຊິຊື້ຜ້າຫົ່ມມາໃຫ້ປູ.
ມື້ມາ ເຈົ້າມານີ້ຈັກມື້ແຫຼະ?
ມາວານນີ້ແຫຼະ.
ມາເມື່ອວານ.
ມາແຕ່ໂຕກັບລູກເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຮຸບໜີຜົວມາເລີຍ.
ມີຫຍັງເຄື່ອງນຳນີ້ກະເບິ່ງ ເບິ່ງ
ມາເບິ່ງດູຫາ.
ຊິມີຫຍັງ ມີ
ກະເປົາກະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຫຍັງ ຕອນນີ້ໄດ້ເອກະສານເຈົ້າກໍບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃຄຢູ່ ລາວຍັງຮັກສາໄວ້ເນາະ.
ປຶ້ມທີ່ວ່າເຈົ້າຂ້ອຍຊື້ໃຫ້ແຕ່ວ່າ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຈົກອອກມາເບິ່ງດູ ບັດປະຊາຊົນ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ຖ່າຍດອກ ຂ້ອຍຊິອ່ານເບິ່ງຊື່.
ດີ ດີເດີ ດີແລ້ວ ດີແລ້ວ ເຈົ້າຍັງຖືເອກະສານເຈົ້າໄວ້ ຊັ້ນນະພໍແຮງ. ຄືຂອງລາວເບິດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄົບເບິດໄດ໋ນີ້.
ອັນນີ້ໃບຄອດ ໃບຝາກຄັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຕ່ຢູ່ໄທພຸ້ນອັນນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ລາວ.
ອັນນີ້ໄດ້ຢູ່ ອັນນີ້ຖ່າຍໄດ້ຢູ່ອັນນີ້. ຢູ່ລາວ.
ລູກເພິ່ນສອງຄົນນີ້ນະນີ້ ສອງຄົນນີ້ຢູ່ລາວ ສອງຄົນນີ້ຢູ່ໄທ.
ອັນນັ້ນເກີດແຕ່ໄທບໍ່ນະ?
ແມ່ນ.
ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ
ໄທສອງຄົນ ທາງລາວສອງຄົນ.
ຊື່ໃນນາມສະກຸນນີ້ ນາງສາວລົດຈະນານີ້ ຊາຊຳນານ.
ຊາຊຳນານ.
ນີ້ ເນມນີ້ ມິສນີ້ ລົດຈະນານີ້ ພາສາອັງກິດນີ້ ລາສເນມນີ້ ຊາຊຳນານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ວັນເດືອນປີເກີດເພິ່ນ ເຮົາເວົ້າໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ເວົ້າແລ້ວ.
ບໍ່ເວົ້າເນາະ.
ຄຳເວົ້າໄປມັນກໍສ່ຳເຮົາບອກແຈ້ງຄືກັນ.
ເພິ່ນຢູ່ນີ້
ແລ້ວຈັ່ງມີແຕ່ຂຶ້ນຢູ່ກັບເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນນະ.
ທີ່ຢູ່ເພິ່ນນີ້ມີເບິດນີ້ ເຮົາເວົ້າໄດ້ເນາະ ອຳເພີນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອຳເພີສັດຕະຫີບ ພີ່ນ້ອງ ຈັງຫວັດຊົນບູລີນີ້ ຍັງມີຄົບເບິດນີ້. ຄົນໂຕນ້ອຍບໍ່ສູງປານໃດອັນນີ້ເນາະ ຄວາມສູງກະ
ນ້ອຍ
140.
ແມ່ນ.
ຄວາມສູງກະ
ເກັບໄວ້ຄືເກົ່າ ດຽວເຮົາຈຶ່ງໃຫ້ທາງເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນຕົວນີ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ມີເທົ່ານີ້
ມີແຕ່
ມີເສື້ອໃບດຽວນີ້ ເສື້ອຜ້າກັນຂາດນີ້ ຊິມີຫຍັງ ໂຕກະຂາດບໍ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ໂຕກະຂາດບໍ່ໄດ້ ມັນມີຫຍັງເລີຍ. ເອົາໄປຕັ້ງໄວ້ນະ ເສື້ອຜ້າຄາຄີ ແບບບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
ຄະແນນວ່າ
ໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນລູກ ໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ.
ມີແຕ່
ແຈ້ງ FC ໄວ້ເລີຍ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍສ່ວນຫຼາຍມັນຢາກປິດຄອມເມັນ ປິດຄອມເມັນແລ້ວມັນຊິການ
ແບບວ່າ FC ຢາກຄອມເມັນກໍຄອມເມັນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢູທູບປິດເອງ.
ທາງຢູທູບເພິ່ນປິດເອງ ແລ້ວກະບາງຄົນອາດຊິວ່າເຮົາປິດຄອມເມັນເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າມັນປິດເອງມັນ ແລ້ວກະເຮົາກໍບໍ່ສາມາດສື່ສານ ບາງຄົນເພິ່ນເຂົ້າມາໃໝ່ກະບໍ່ສາມາດສື່ສານກັບເຮົາໄດ້. ບາງຄົນເພິ່ນບໍ່ຈັກຊ່ອງທາງນະ ມີທຸກຄລິບຊ່ອງທາງນະ ທຸກຄົນທີ່ຖ່າຍ ຊ່ອງທາງການຕິດຕໍ່ຊຸມເຮົານະ.
ບັດນີ້ນີ້ ຢາກໃຫ້ຊ່ອຍ ຢາກໃຫ້ໄດ້ ຢາກໄດ້ ຢາກເມືອບ້ານ.
ບໍ່ໄດ້ຂໍຫຍັງບັດນີ້ເນາະ ຂໍແຕ່ຢາກເມືອບ້ານຢ່າງດຽວເນາະ.
ຄືວ່າເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວບໍ່ ບ່າວວຽງຢາກຊ່ອຍເອົາເມືອລະ.
ແມ່ນໆໆ.
ຕອນນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ຕອນນັ້ນ ນັ່ງລົງລູກ ນັ່ງລົງ.
ແຕ່ວ່າຕອນນັ້ນນີ້ ຄືບໍ່ເມືອຊະຕອນນັ້ນ?
ຜົວຍັງບໍ່ທັນຕີໜັກປານໃດນັ້ນນະ.
ແຕ່ວ່າຍັງ
ໜັກໄປໜັກໄປແລ້ວຢູ່ບໍ່ໄດ້ລະ. ໜີກ່ອນ ເຮົາວ່າເມືອກ່ອນ.
ໃຫ້ລູກກ່ອນໄປ ລູກໄປ.
ເອົາຫຍັງ
ໄປ ມາເອົານ້ອງກ່ອນ ເອົານ້ອງກ່ອນ ໄປ ເອົານ້ອງກ່ອນ.
ຊຸມເຈົ້າຕ້ອງຮູ້ຈັກຄວາມເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ເດີ.
ໄປ.
ອຸ້ມຫຼິ້ນນອກຊານນັ້ນກ່ອນ.
ໄປ ອຸ້ມອອກນອກນີ້ກໍໄດ້.
ໄປທາງນອກກໍໄດ້.
ເຈົ້າຢ່າໄປໄກເດີລະເດີ.
ອອກໄປຫຼິ້ນ.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະ FC ของตู้คำ หรือว่าหลายๆ คนกะคือสิเข้าใจ แล้วกะคือสิได้ฮู้เรื่องราวของสาวรจนา พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็เคยไปถ่ายลาวอยู่เด้พี่น้อง เคยเอาเงินเอาคำไปมอบให้ลาว เคยเอาเสื้อผ้าหน้าแพรไปซ่อยเหลือลาวเนาะ เพราะว่าบ้านลาวอยู่นี่ไกลแฮงพี่น้อง ไกล เส้นทางนี่ก็ลำบากอยู่ ชนบทแฮงอีหลีเนาะ และตอนนั้นก็ติดต่อได้แล้วพี่น้อง ครั้งนั้นทางทีมงาน หรือว่าทางยูทูบเบอร์นี่เพิ่นสิซ่อยเนาะ ซ่อยส่งเมือ แต่ว่าตอนนั้นบัดยังคิดดูโตนฮักแพงผัว หรือว่ายังความฮักความผูกพันที่อยู่นำกันมาหลายฟ้าหลายปีนี่ ก็ยังคิดสงสารลาวเนาะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันมา สิถิ่มปะลาว แล้วก็เลยตัดสินใจบ่เมือ ตอนช่วงนั้นยังบ่เมือเนาะ ที่เอื้อยเพิ่นเว้าเมื่อกี้นะ และบัดนี้ผัวนี่ก็เลยเข้าไปอยู่ในวงการยาเสพติด กระทำร้ายลาว ตีลาว ลาวเลยตัดสินใจคักแน่เนาะ ขอความช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ทางทีมงานปันสุขเนาะ หรือว่าทางบ่าวเวียงไซ หรือตู้ชิดนี่กะหวังว่าลาวสิซ่อยได้เนาะ และทางตู้คำก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ ทางนี้ก็ติดตามอยู่พี่น้องเอ้ย ตู้คำก็เคยไปสัมภาษณ์ลาว เคยไปนั่งคุยกับลาวเนาะ ถึงมีการแบบว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันแบบสงสารลาวอีหลีพี่น้องเนาะ ถ้าว่าญาติพี่น้องลาวฝั่งไทยเนาะ แต่ว่าได้เบิ่งคลิปอยู่กะ จั่งใดก็สายเลือดเฮาเนาะ สายเลือดเจ้า กะฮักแพงลาวแด่เด้อ ซ่อยเหลือลาวแด่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเป็นจั่งใดกะพิจารณาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สิมาได้ฮอดฝั่งไทยบ่เนาะ สิได้กลับบ้านเกิดบ่ กะมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ ตู้คำก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่า ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปนะครับนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะ FC พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วกะเบิ่งโฆษณาให้ตู้คำ กดติดตามเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ และสบายดีพี่น้อง